แลดูหิวอะ
หิวหิว
แล้วค่อยๆกิน พอดีคำไม่ทรมานไม่ออฟเออเมื่อก่อนนะขายอยู่ไม่กี่ไส้
อ๋อ อืมก็เพิ่งมาใส่กันไหนคะชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะ ใหญ่มาก
ใหญ่มาก ชอบใหญ่ๆป่ะ
ชอบมาก
โอ้โห
我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇，哎呦喵喵喵喵喵。
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะวันนี้พบกับกระเทยรีวิวนะคะ ซึ่งวันนี้เราอยู่ที่เยาวราชนะคะ และไม่ได้มาคนเดียวด้วยมากับผู้ชายเหมือนเดิม แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ ทุกคนกดไลค์กดแชร์ Facebook Fanpage นะคะ แล้วก็ YouTube Channel ตรงนี้ก่อนได้เลยนะคะ เรามีคลิปอัปเดตตลอดอย่างแน่นอน วันนี้เราจะมาตะลุยร้านเด็ดกันที่เยาวราชนะคะอ่ะอ่ะเดี๋ยวเรียกผู้ชายมาเลยดีกว่าโอ้โอ้วันนี้เรา นี่นี่ผู้ชายเราเป็นอาติอาตินี่
ครับ
คนนั้นมามาเป็นหนุ่มครีเอทีฟนะคะ เดี๋ยววันนี้โอจะพาตะลุยกินเยาวราชพร้อมไหม
พร้อมครับ
ตื่นเต้นปะคะ
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
โอ้ยอย่าตื่นเต้นดิ มีอะไรแนะนำบ้างที่จะพาไปกินวันนี้
เรียกว่าอยากพามารู้จักเยาวราชดีกว่าว่าร้านอาหารแต่ละร้านเขามี
อืม
story ยังไงอะไรอย่างเงี้ยทำไมแต่ละร้านมันถึงแบบมีความพิเศษกว่าที่อื่น
อ่าฮะ ขอร้านเด็ดๆ
ได้
ที่แบบว่าทุกคนดูแบบว่าดูแล้วแบบว่าต้องมาจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ย
ได้
ได้ใช่ปะแกไม่อยากกินโอมากกว่า อยากกินนี่
ร้านเนี่ยด้วยความที่คนเยอะยิ่งดึกอ่ะ คนก็จะยิ่งเยอะและคิวจะยาวมาก
จริงเหรอ ใช่ขนมปังที่ใส่ไส้เยิ้มๆอะไรป่ะป่ะเออ
ใช่ใช่ อ๋อเจอละ
นี่เหรอ
ใช่ ก็ต้องรับบัตรคิวก่อน
อ่ะรับบัตรคิวรับบัตรคิว เดี๋ยวมาลองชิมกันนะคะ เพราะอันเนี้ยอ้ำก็ไม่เคยลอง แต่รู้ว่าดังมากแล้วมีคนแนะนำเยอะมากรีวิวเยอะอะไรอย่างเงี้ย ต้องลองดูนะคะว่ามันแบบอร่อยจริงหรือเปล่า แต่บอกตรงว่าโอ้น่ากินมากเลยอะ
ใจเย็นเพื่อนเนาะ
เนาะเพื่อนเรากินได้มาเยอะแยะแล้วนะ
เมื่อก่อนนะร้านเนี่ยขายอยู่ไม่ไม่กี่ไส้
อืม
เออเมื่อก่อนนะขายอยู่ไม่กี่ไส้
อืม เออพูดไปดิพูดไปดิ
เออ เมื่อก่อนนะขายอยู่ไม่กี่ไส้ แต่ว่าเดี๋ยวเนี้ยก็ก็
君の虜になってしまえば。
ทำไส้เยอะขึ้น
นี่นะ
คือขนมขนมปังที่เนี่ยก็จะต่างจากร้านอื่นก็คือที่นี่เขาจะแบบใช้วิธีการย่างอ่ะ
ชิม อืม
แล้วมันก็จะกรอบนอกนุ่มใน
โอ้
แบบเยิ้มเยิ้มแล้วมันจะเลอะเทอะนะ
ไม่ไม่บอกแต่ มันไม่บอกแต่แล้วแล้วยิ้มก้มกิ่มเนี่ย
คือกล่องเนี่ยเป็นเจ้าของเป็นปู่กับย่าเขา
เอาเหรอ
ใช่ เมื่อก่อนน่ะเขาเป็นใช้ถุงถุงกระดาษอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วทีนี้พอใส่พวกขนมปังอ่ะมันไม่อยู่ตัว
อืม
มันจะเปลี่ยนทรง แล้วก็มันก็มีความเลอะเทอะอะไรอย่างเงี้ยเริ่มขายดีเขาก็อยากทำ
อืม
branding เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเปลี่ยนกล่อง แล้วก็หน้ากล่องก็เป็นรูปคุณปู่คุณย่าเขา
อืม ก็คือตระกูลเขาเนี่ยคือจิระอานันต์
โอ้ไม่ใช่ อ่ะอย่างเงี้ยก็จะมีไส้ช็อกโกแลต อันนี้น่าจะเป็นแบบสังขยา
เออ
อันนี้ก็เป็นนม
ดูดิ
ระวังเลอะปากนะ
อ่าอืม อืม
อุ๊ย แล้วก็ที่เนี่ยเป็นแบบ street food ที่แบบน่าสนใจเป็นอันดับต้นๆของโลก แล้วก็ใหญ่เป็นอันดับต้นๆของโลกของไชน่าทาวน์เลยนะ
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก ชอบใหญ่ๆป่ะ
ชอบมาก
โอ้โหอ่ะลองชิมลองชิม
อีเด็กเมื่อวานซืนชั่วจริง ๆ เลยจักจริตตอแหล
ร่อนร่อน
อืมอืมเฮียทำไมทำไมมันอร่อยอ่ะ
ใส่ใจ
เอาใส่ห่อไหม
ได้มิชลินด้วย ก็คือเหมือนมิชลินก็แนะนำให้ให้แบบให้มากินอะไรอย่างเงี้ย
ชีวิตจริงเนี่ยเวลาทำงานอะที่ทำงานมีกระเทยเยอะปะมีแบบกลุ่มแบบเพศที่สาม
เออ
LGTV เยอะปะ
เออก็มีก็มีบ้างแต่ว่าเวลา
อ่า ไม่คิดจะแก้เหรอ
ไม่ไม่ไม่
LGBT
อ๋อเออไม่เยอะ แต่ว่าจะไปเยอะอะเวเออก็มีบ้างแต่ว่าไม่ค่อยเยอะ
อ่า
ถ้าจะไปเยอะก็คือเวลาที่เราไปถ่ายโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบพวก
อ่า อืม
costume พวกแบบโปรดิวเซอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ แต่งหญิงเลยป่ะ หรือว่ามีทุกรูปแบบ
ก็มีทุกรูปแบบ
อืม
เออสวยๆก็มีอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออกินยัง
อิ่มแล้ว
ถ้าไม่อิ่มแล้วทำไงอ่ะ
เออไม่อิ่มต้องหาอะไรกระแทกปาก
เออ เลิศโยกตีน มีคนบอกมาว่าถ้ามาร้านเนี้ยต้องกินหอยทอด
ใช่ แล้วแต่จริงๆเออ
ปังมาก
signature เขาคือคั่วไก่
ย่างย่างกังพูดได้บอกซีนอะย่างบอกสิว่าซีนไหนอะมันจะได้รู้ขึ้นว่า
เอ้ยเอ้ยระวัง
ยังเดี๋ยวคุยกับโอ้ร้านนี้ก่อนว่าวันนี้มาทำอะไรแล้วเดี๋ยวเจอมึงค่อยไอ้นี่
อ่าโอเค
อ๋อโอเคก็บอกสิ อีกังก็รีบไม่มีปุ๋ยไม่มีคุยเลยอ่ะรีบมาก
อ่า ก็จริงๆ signature ของที่นี่ก็คือคั่วกรอบ
อ่าฮะ
จะเป็นแบบหมูไก่อันนี้ก็แล้วแต่จะเป็น signature ของที่นี่ แล้วก็ทำทีนึงนี่กลิ่นโชยไปสามสี่ซอยเลยอะเดินลงมาจาก
อุ้ย
MRT ก็ได้กลิ่นเลยอะ
เมื่อกี้ได้กลิ่นปะ
กลิ่นอะไร
ได้กลิ่นนี่ปกติแล้วโอลาวันหยุดไปเที่ยวอะไรอ่ะ
อยู่บ้านอ่านหนังสือดูหนัง
ทำอะไร จริงเหรอ Netflix
เออเออ
หนังแนวไหนที่ชอบ
จริง ๆ ก็ชอบซีรีส์ที่แบบมันมีความซับซ้อนอะไรอย่างเงี้ย
มีหนังแนวอื่นนะ
หนังแนวอื่น แนวไหน
แนวนอน
อ๋อ ก็ไม่ก็ได้ ส่วนใหญ่ก็นอน แต่ก็อาจจะดูไม่จบเรื่อง
นอนหลับก่อน
อ่ะใช่ใช่ใช่หลับก่อน
เออ ไม่กลิ่นมาเลยอ่ะ อ่ะ
กินอะไรฮานามิ
หอยหอย
อ๋อ
จะบอกว่าวันเนี้ยมานั่งนั่งอยู่อะเยาวราชอ่ะ ผู้ชายเยอะมากเลยนะฉันย้ายบ้านมาอยู่เยาวราชได้ไหมแนะนำไหมโอ
แลดูหิวอ่ะ
หิวหิวเนี่ย
หิวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหอยมาแล้ว เดี๋ยวได้กินหอย ชอบกินหอยไหม
เมื่อก่อนอะ
อ๋อแสลง
แสลงแต่ตอนนี้ก็พอกินได้บ้าง
อ๋อ อ๋อโอเค
เออเดี๋ยวนี้ชอบกินเป็นพวกอาหารนอกมากกว่า
อ๋ออะไร
พวกไส้กรอกเยอรมันอะไรพวกเนี้ยเออไส้กรอกตุรกี
อ๋อ อ๋อ คำเดียวหมด
โอ้โห
โอ้ลึก
ฟาดหน้าฟาดปาก เจิม เจิมใครฟาดไหมอ้อ
ไม่เคย แล้วค่อยๆกิน พอดีคำไม่ทรมานไม่ออก
อ๋อ เอ้ย อันนี้อะไรนะโอ้
อันนี้คั่วคั่วกรอบไก่ อันนี้หอยทอด
อันเนี้ย
อันนี้สุกี้แห้ง
อันเนี้ย อันไหนน่ากินสุดโอ้ตรงเนี้ย
อันนี้น่ากินสุด
ว้าว
เออ เป็นไง นานๆทีกินหอยที
ร้อน เขากินเลยจ้า
อ๋อ
เขาชอบกินหอยอ่ะ
มีงูไหมคะพี่ คือเยาวราชมันเป็นแบบคนจีนไง
อืมดองใช่ไหม
นี่แบบไปไงมันมีมันมีแบบ
เออมา ดองพระจันทร์ดวงใหญ่มากอะดูดิ เดี๋ยวคุยกับโอ้ร้านนี้ก่อนว่าวันนี้มาทำอะไรแล้วเดี๋ยวเจอมึงค่อยไอ้นี่
อ่าโอเค
โอเคก็บอก
อีก้างคือปลอมอะมันดูไม่ธรรมชาติอ่ะ ปีนรอข้างหน้าได้ว่าตะกรวยอันสุดท้าย เดี๋ยวอันนี้ไปร้านที่สี่ต่อ
ใช่ อันนี้เป็นร้านแปลกก็คือ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนอ้ออีก้างปะอีก้าง ไม่ อันนี้มามาเจอเพื่อนโดยบังเอิญขำอะไรก้าง
มาหาลูกค้า
ใช่มาใช่มาหาลูกค้า เป็นลูกค้าเราไหมอ่ะ
โอ้เลือกบ้างเลือกบ้าง ตอนนี้เรามาสามร้านแล้วนะคะ เราก็มาเจอชะนีรีวิว อุ้ยนี่เขามีกองถ่ายแก
ดูดิ
ปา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 นี่ใคร ใครก็ไม่รู้ คือกินของคาวเราก็ต้องมาต่อของหวาน
ร้านนี้ ซื้อกลับบ้านได้ด้วย
ไหนของหวาน
อยู่ข้างล่างลงไประวังออกนะ
บาโอ ไอย
จะบอกว่าความพิเศษของร้านนี้คือไม่ปิดเพราะร้านก็เปิด 24 ชั่วโมง
เอาจริงเหรอ
ใช่
พี่เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเหรอะคะแล้วนอนตอนไหนอะ
สับเวรกันนี่
จริงเหรอไหนชิมนี้อร่อยปะ
อ่ะ
ประโยชน์ของเล็บหืม
มันจะมีความมันแล้วก็หอม
มันมัน
ไอ้กาแฟใช่ไหมที่เขาคั่วอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่าร้านเสียร้านเสีย ห้องว่างให้เจ้าห้องว่างให้เจ้า ห้องว่างจริงจริงๆแล้วนะแล้วนะได้ไหมอุ้ยใส่ได้ไหนคะชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะ
เอาหรือ
แม่ไหน
โลอายุเท่าไหร่ยี่สิบ
เย็นโวฮาวชื่อโอ
เย็นโว้เฮาชิแปลว่าอะไรคะรังนกอร่อย
ฮาวชื่อ
เดี๋ยวเราจะให้ผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาจีนอ่านภาษาจีนให้ฟังนะคะ
ได้ชัวได้ชัวปุ๋ยแล้วล่ะ มาแล้วมาแล้ว
อ่ะ
เท่าไหร่
ถ้าถ้าพี่ซื้อน้องกี่บาทคะ เท่าไหร่เจ๊ขายไหมคนเนี้ยขายไหมเว้ย
ในใน Google เขาเขียนว่า
เฮาชิ
เอียงฮอเอียเอียงอเฮาชื่อ
เฮาซื้อเหรอ
ยันโวฮาว
แต่กินแล้วสดชื่นดีมันคือน้ำขิงแบบจริงๆอะ
เย็นวอเฮาจือ
เขาเปิดมากว่า 40 ปีแล้วนะ
ให้อยู่พี่อ้ำเลยอะค่ะ
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช้ภาษาอังกฤษก็ได้ Chinese Desert แปลว่าทะเลทรายที่จีน
อุ้ยน่ากลัว
อืม
แบ่งกันอมเหรอ
เยอะมากเนี่ย
อืม ดีอ่ะ มันคืออะไรวะ
เขาเรียกว่าเต้าอะไรเต้าหู้
แม่มันมันขนมขนมมันเนี่ยขนมใส่ไส้เป็นมะพร้าวอ่ะ
ไอ้ลูกก้อนๆนี่เรียกว่าอะไร
เดี๋ยว
บัวลอยน้ำเค้ก
เอ้าแล้วเต้ามัน
งาดำมะพร้าวจากไหนอ่ะ เอาคนไหน เอาคนไหน
หัวหน้ากลัวทุกคนเลย
คนนี้ คนนี้คนนี้เอาเลือกคนไหน เลือกสับคนเลยได้ไหมโอ้ยชอบหมูเหรอ โอ้ยเหนื่อยมากโอ้วันนี้เป็นไงบ้างกับกับกระเทยรีวิว
ก็สนุกสนุกแล้วก็อิ่มด้วย ได้ของติดไม้ติดมือกลับบ้านด้วย
เอ อเดี๋ยววันนี้ได้อีกอย่างหนึ่งนะ
ได้อะไรครับ
กระเทย อุ๊ยเราไม่เจอกันกี่ปีแล้วอ่ะสิบปีได้อ่ะ
เออ
จริงๆ นานมากโอ้แบบโอ้โอ้ล่ำขึ้นมากเลยอ่ะ จริงๆเขาอ่อนนะวันเนี้ย
เออ
ก็วันนี้นะคะขอบคุณด้วยนะคะกับโอนะคะใครสนใจก็ไปติดตามโอได้นะกดไลค์กดแชร์เฟซนี้นะคะ แล้วก็ YouTube Channel ด้วย คลิกไปเลยค่ะคำว่ากระเทยรีวิวนะคะ เรามีคลิปอัปเดตทุกสัปดาห์อย่างแน่นอน วันนี้หนึ่งวันกับเยาวราชห้าร้านเด็ด
ครับ
เกินได้ไหมเกินเกินด้วย
ใช่มีแถมมานิดนึง
อืมแล้วว่าวันนี้โอชอบร้านไหนสุด ขอหนึ่งร้านที่ชอบ
ชอบเกาลัด
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเปิด 24 ชั่วโมง
โอ้มันเก๋เนาะ
คือคือคือหิวเมื่อไหร่ก็ก็มาเลย
เออนี่ก็เปิด
เออ
24 ชั่วโมงนะหิวเมื่อไหร่
ก็นี่ไงหิวเมื่อไหร่ก็ก็เออ
ก็มาเลย เวลาไปก่อนนะคะ และอย่าลืมค่ะว่าใครไม่รีวิว
กระเทยรีวิว
ถูกต้องค่ะ บ๊ายบาย
คือไม่ปล่อยแขนน้องเลยอ่ะ
ก็คือกั้งเดินมาก็คือได้กลิ่นเลย
แต่คนเนี้ยดัง
น้ำหอมน้ำหอม
ดังเรื่องกินจริงๆนะ
น้ำหอม
แฟนทอมยังบอกว่านี่เลยอะ
เอ้ย
รับรีวิวด้วยก็โทรมาคุย
เอาล่ะ
ขอบคุณครับ
รองเท้าส้นหลุดจ้ากลายเป็นรองเท้านี่ไปเลยอะรองเท้าแตะกระเทยชัวร์เอ้ยอ่าได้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 .